หมวดเกี่ยวกับเสื้อผ้าคำแรกคือดีคล y d ดุงคอลลไอคลดีคลาดุงคล d u ดุงเอ e เกง n งดีคล d ดุงเสื้อผ้ากางเกงดี h o se ่ดีโฮเซกระโปรงแดร็อกแดร็อกแดร็อก ต่อไปครับชุดของผู้หญิงชุดสวม d a s k l e i d d a s k l e i d ถ้ามีหลายๆตัวก็อ่าดูตัวนี้ k l e i d e r k l e i d e r the bluser the bluser the bluser เสื้อผู้หญิง d a s h e m d d a s h e m d เสื้อเชิ้ต h e m d เดอันซเดอันซูกเสื้อสูทเนกไทก็คือดีคาวัตเอดีคาวัตเอรคราวัตเตอสูทผู้หญิงเป็นดัสคอสตูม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 